กระปูกำลังมันเลยพี่น้อง ปลาโคแล้วก็ปลาขาวรวมครับร้านนี้ครับ บรรยากาศริมโขงอาหารธรรมชาติแนวกินสองฝั่งโขงไทยลาวทั้งฝั่งเมืองท่าแขกแล้วก็ อำเภอเมืองนครพนมครับ ในช่วงเช้าๆอากาศหนาวมาหาลองกินอาหารธรรมชาติแบบบ้านๆเลยครับ สวัสดีครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาวริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีทุกเช้าวันอังคารพี่น้องก็หัวเสือจะมีขายอยู่ครับ แล้วก็แมงจิหล่อไข่มดแดงครับร้านนี้
มดแดง
มดแดงพี่น้อง
เออ
เส้นแห้งเส้นแห้งกระเทียมหอมแดงครับร้านนี้นะ
มันบ่มีคนไปส่งเด้อนางเด้อกรรมกรค่อยบ่ได้มา
อาหารบ้านๆเลยครับ หน้าหนาวรอหากินแนวแซ่บที่ตลาดนัดไทยลาวริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมเด้อครับ อยู่ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณ สามสิบ กิโลเมตรมาตาม จี พี เอส ถนนเส้น สองหนึ่งสอง ออกมาทางท่าพนมครับ จะเจอของแซ่บอาหารธรรมชาติเต็มริมโขงเลยพี่น้อง
จะอ่อนมันงาม กะลำโด
ร้านขายหนังเค็มร้านนี้ หนังเค็มมั่มก็มีครับร้านนี้นะ
ไปนั่นแหละสิกินหมดบัดนี้
แม่ค้าสาวเท่าแขกขาย น้องงัวน้องควายน้องอย่างน้องควายไว้เนาะ
น้องกล้วย
เจ้าบ้านไปค้าสินะสามร้อยวะมาแต่บ้านไหนน้อง
บานนาบวบ
บ้านนาบวบเนาะ
โดย
กระปูปลารสครับพี่น้อง มันก็มีหน่อยมันพี่น้องเห็นมาหุ้งซุปครับ
สองร้อยห้าสิบก็เอาแล้วห้าสิบให้มาให้นี่
แล้วเอานี่ดิ
กิโลถุงละห้าสิบบาทตัวนี้ถุงละร้อย
ห้าสิบบาทเนาะ โดยห้าสิบบาท
สองถุง
แมงกิโล
กิโลยาย โอ้กิโล
เอาเอาสองถุงซื้อซอยแม่ค้านี่
ถุงละร้อย
สาวท่าแขกมาจากบ้านนาบวบขายแมงกิโลขายน้องงัวก็มีขายพี่น้องน้องงัวน้องควาย
ตัวนี้ถุงห้าสิบยาย
เลย พาไปคุณเด้อสิพยายามเด้อบ้านนาบวบวะเขาซื้ออย่างก็
โดย โดย สื่อตุ้มคำตุ้มคำโดย
ตุ้มคำเนาะตุ้มคำไปพ่อชนะขาเด้อเดี๋ยวนัดกันบุญบุญพระธาตุเขาจะบอกเด้อสิไปคุณแมงกิโลมเด้อ
อันนี้ก็เลี้ยงบ่ได้แล้วมันเบิดยามมันกับ
โดยโดยนี่พี่น้องครับ
<laughs> ว้า
<laughs> โอ้อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้ยอยู่สวัสดีครับผม
ได้แมงกิโลมากินครับนี่ครับ
นี่แหละอันนี้ก็ได้หอมเลยเออ
นัดสาวบ้านนาบัวไปคุณแม่กิโลอยู่ฝั่งลาวเลย
ว่า
<laughs>
เออไปเห็นอยู่สวรรค์เขตนะก้อนนะครับผมว่า
ครับผม กระปูพี่น้องโอ้นี่เจ้าบ้านนี่ครับนี่นะ ห้าสิบบาทเนาะ บรรยากาศครับพี่น้องนี่คือสุดยอดตลาดขายของป่าอาหารธรรมชาติริมโขงบ้านนาดตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมมีทุกเช้าวันอังคารครับ มักเพชรซุกมักเพชรดิบ นางเข้ม มักทั่วปีแล้วก็มีฮังผึ่งครับร้านนี้ บรรยากาศสุดยอดเลยครับ ปลารสกบหน้าร้านนี้พี่น้อง บ้านๆเลยบรรยากาศ แม่ค้าข้างเพิ่มนี่ขายยังไงก็
อันละร้อยอ่ะ
เปียงร้อยวะ ร้อยบาทต่อชิ้นหนึ่งครับ ง่ายขนาดเลย โอ้น้องควายพี่น้องครับเต็มกระมังเลยพุ่นนะ
นี่นี่นี่คอยสิบอกยายนะ
เมนูอาหารธรรมชาติครับ
มาล่ะ
ข้างร้ายพี่น้อง
ทิมอยู่พูนอย่าทิมเข้ามานี่มันต่ำกับเต็นท์ขนาดเด้อ
เขา หน่อสารหน่อหวายครับร้านนี้นะ
มันต่ำกับเต็นท์เลย เต้ปะน่ะ
อาหารบ้านๆเลย บรรยากาศครับนี่คืออาหารแบบบ้านๆเลยครับฝั่งตรงข้ามคือบ้านปานเป่งเมืองตะแคกแขวงคำม่วนสปป.ลาวนี่เป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวเพิ่นจะเปิดให้ชาวลาวเอาสินค้าขึ้นมาขายที่ริมโขงบ้านนาทุกเช้าวันอังคารครับพี่น้อง แปดโมงไปหาเก้าโมงสิบโมงของขายจะหลายเลยครับพี่น้องเป็นอาหารบ้านๆของชาวลาวข้ามมาขายที่ฝั่งไทยครับ โอ้หลายเนาะน้องควายเนาะพี่น้อง บรรยากาศคนมาซื้อแนวกินอาหารธรรมชาติหลายแห่งพี่น้อง โอ้
สามที่
ปลาสะเงงปลาขาวปลาซิวแล้วก็มีกบนาครับ
อืมตื้มให้
บรรยากาศครับ
จะคือบอกเป็นโลเลย
ปลากดน้อยเนาะ ปลากดน้อยพี่น้อง
คือบอกเป็นโลเลย เนาะ
ปลากระป๋อง
เอาเป็นโลเลยเขาจะเลือกให้นี่เนาะ
ปลาปากปลาตองครับร้านนี้ครับ
ง่าย
กาพี่น้องฟอล่าก็ขนสินค้าขึ้นมาขายเรื่อยๆครับหาก็ได้หนึ่งเมนูพี่น้องแมงกิโลครับเอาไปแกงเส้นน้ำมันแซ่บๆเลย
มามาตัวแม่นี่
ไม่ค้าพี่น้องควายเนาะน้องเมียวมีตี
บ่มีแต่น้องหวย
อันนี้ขายได้ครับนี่
สองร้อย
สองร้อยป่ะ
จ้า
น้องควายสองร้อยกระปูแดงก็มีเนาะ
ปูแดงก็มีตัวแม่ร้อยแปดสิบ
ตัวแม่ร้อยแปดสิบ
นั่นมากระสายใหญ่ๆน่ะนะยาย มากระสายใหญ่ๆน่ะนะ อันนี้เจ็ดสิบทอนสามสิบ เบิ่งเจ้าเสี่ยวบ่เออสิเลือกให้
เหรียญจะหาเหรียญเหรียญ
เหรียญไม่มีไม่ได้พก
เอาสองร้อยเลยเอาผมสองร้อยเด้อ
เออเออเดี๋ยว
เอากระปูแดงสองร้อย
ค่ะบ่มี
แม่ค้าตัวผู้กับตัวแม่ตัวเดียวแซ่บนี่แม่ค้าอันเดียวมันกว่า
โอ้ก็ตัวแม่แล้วเนาะมันมีไข่
ตัวแม่วะ
เออตัวผู้มีไข่กับตัวผู้
<laughs> โอ้ไข่มันน้อยตัวผู้ฮะ
บ่ไข่มันน้อยบ่แต่ว่าเธอมีสองหน่วยเนาะ
เออ แม่น <laughs>
เออน้องควายจ้า ไปด้วยไหนถุง
สองร้อยก็ได้แม่
อันนี้ละ
ให้แม่ค้าเงินสองร้อยเนี่ย
ลายลายหนึ่ง
อ๋อนี่เพิ่นจ่ายก้อนเลยนี่ปูยังบ่ได้เด้อสองร้อยหัน
แต่ฟุตบอลพอเด้อ <laughs> สองร้อย
พูดให้พ่อสองร้อย โอ้ย
มาขายกับปูแดงครับ
แม่ละว่าแม่แม่นแม่นแม่นเนาะเราคัดมาเลยดิ
อาหารแซ่บครับ กระปูน้ำมันเลยพี่น้องมันจะแซ่บกว่ากระปูนานี่กระปูแดง
ตัวแม่เบิดเลยบ่แม่นจ้า
เดี๋ยวจะเมนูยัดอัวกินครับแซ่บๆพี่น้องกระปูแดง อาหารธรรมชาติจากแขวงคำม่วนครับนี่อันนี้ก็เป็นตัวผู้พี่น้องนี่นะ ปูแดง
แม่แหละ มันยาว ขอเพิ่นร้อยหนึ่ง
โดยโดย
สองร้อยสองร้อย หลายอยู่ได้นะ
ครับได้เลยครับพี่น้องเนื้อแซ่บครับกับปูแดงครับ กับแมงกิโลครับพี่น้องอาหารธรรมชาติจากแขวงคำม่วนครับ บรรยากาศครับพี่น้องร้านขายกับปูแดงกบเขียดหลายขนาดเต็มถุงแยงเลย
ร้อยหนึ่งเด้อ
ลึกแล้วเขียดเป็นหลายแห้งครับ เขียดหมูครับ
เขียดหมูครับเอาไป
<laughs> หลายขนาดเลยเนาะโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย เขียดล้วนๆครับกบบ่มีเนาะไม่แต่เขียดพี่น้องเลย โอ้ <laughs> ครับ ครับพี่น้องบรรยากาศคักหลายครับ มาหาซื้อหน่อไม้ได้ปูแดงมากินพี่น้อง
แล้วมัน ขายโลละร้อย ไป
มันคือวันน้อยๆนะ
มะขามป้อมไม้อ้อยไฟมะเพ็ด
โดยวัฒนธรรม
มะเขือครับ
ร้านมาเอาไหม
ช่วงนี้อากาศกำลังดีครับอากาศมาอย่างรอเที่ยวที่ริมโขงครับอากาศก็เริ่มหนาวแล้วครับ
โลร้อยห้าสิบ
ครับ มะกระบกหน่อสาร หน่อหวายมีหนูอยู่ประมาณสี่ตัวครับหนูพุกขนาดนี้ สวัสดีครับเป็นค้าขายยังครับ
ไข่ตั๊กแตนกับแมงแคง
โอ้ไม่แค่ยังนี่คืองามแค่นี้นะ
แมงแคงดำ
บ่เพชรตี้นี่เนาะ
เผ็ด
เพชรเนาะเพชรสุดๆเลย
สุดๆเลย
ครับ
แมงแคงตัวนี้
แมงแคงดำตั๊กแตนพี่น้อง <laughs> มากลายพี่น้องปูแดงครับเอาไปเฮ็ดยัดตัวกินแซ่บครับ
โลหนึ่งร้อยห้าสิบ
คนมาค่ะ จะไปเด็ก สองร้อยค่ะ
ปุ๊บครับพี่น้องตัวใหญ่เลยนะนี่นะนี่ป้าถูก ปุ๊บมาจากเมืองท่าแขกครับ ทางพุ่นเกี่ยวเขาแล้วยังครับทางพุ่นนะ
แล้วแล้วอ่ะ
แล้วเนาะ ไม่ค้าขายปลารสครับกบหน้าพี่น้องครับเป็นพวงเลยตัวพวกใหญ่ไหม
สองร้อยห้าสิบลุง แม่เลย
มากระบุก ตัวนี้ไม่ละงามครับพี่น้องแล้วก็มีผักชีมาแล้วก็ครับ เป็นกระด้างซอยน้องควาย เมืองดานาแล้วก็มีปลาน้ำโขงครับปลาสกางปลาบานใหญ่ ปลาโคแล้วก็ปลาขาวรวมครับร้านนี้ครับ ช่วงนี้ที่ตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดนี่กระปูแดงหลายๆครับ อันนี้ใหญ่เป็นกระปูแป้งครับพี่น้องครับตัวนี้ขนาดเลยนี่ กระปูแป้ง เมื่อกี้ไปเลาะตลาดนัดไทยลาวบ้านนาดได้กับปูแดงนี่ครับพี่น้องเอามาจัดอวกกินกับยายบุรพาสบายดี
สวัสดีค่ะ
นี่ครับอยู่กับคุณแม่ครับบ้านริมทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์ที่อำเภอท่าพนมครับเมนูกับปูแดงยัดไส้สูตรยายบุรพาครับพี่น้องนี่เมนูแซ่บๆเลยครับ
มาเด้อค่ะมากินหมอกอ่อมกระปูมาหมอก
ครับ อยู่กับ YouTube ช่องพี่เอกคนเดินทางสบายด
สวัสดีครับ
ี คนละครับเพิ่นมาเยี่ยมยามมา
พยายาม บ่าวภูมิแม่โขงออนทัวร์ครับ
ครับ มานอนรับลมหนาวครับ
<laughs> ลมหนาวแห้งเลยช่วงนี้
ครับผมมาพบกันนาววันนี้นะไอ้เนาะ
เออคักเลย
ครับผม เดี๋ยววันนี้กินเมนูปูแดงยัดไส้พี่แซ่บๆเลย
เออเออเออ
สีงามๆพี่น้องสีแดงขนาดไหน สมชื่อเพิ่นเลยครับกับปูแดงครับนี่คือเมนูปูแดงยัดไส้ครับไส้มันจะใส่ซีนหมูแล้วก็เผ็ดตะไคร้ใบมะกรูดข่าน้อยหนึ่งแล้วก็มีหอมแดงแล้วก็ปลาแดกแป้งนัวครับแล้วก็ตำใส่แล้วก็เอามาใส่อองกระปูนะครับ แกงหน่อไม้ใส่แมงจิโร่แล้วก็ผักสะแงงนาครับ ผักข่าก็ใส่หอมไปลงเลย สวดหมดเลย โอ้กลิ่นหอมแม่เนาะ
หอมแล้วจะหอมผักสะแงงจะหอมผักคะ ผักอีตู่
หมดหมดครับ
เป็นหยัง
กินข้าวเที่ยงครับวงพาข้าวสามัคคีครับกับพี่เอกคนเดินทางพี่น้องแกงหน่อไม้แล้วก็กินเมนูกระปูแดงยัดอ้วกพี่เอกบางทีกินแล้วคือฮอดสาวขมวนไปหาเพิ่นเลย
แซ่บหลายแซ่บหลาย แม่อยู่ใกล้กันครับ แม่นบอก
บ้านนาบวบเมืองตะแขกเด้อ
นาบวบเนาะโอ
สาวตะแขกขายได้ดีฮะนี่เม้นูแซ่บเลย
คัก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 
ครับ เมนูกระปูแดงครับแซ่บ
แดงเนาะ
ไปกินข้าวป่าที่ตาดวังเยี่ยมกูแล้วนี่แซ่บหลาย
แม่นบอก
แม่นนะครับ
กระปูแดงนี่แสลงใจพร้อมอยู่บอก <laughs> เห็น
<laughs> เออ
โอ้ได้ซื้อไหมเนาะกระปูแดง
แล้วมี มีแต่กุหลาบแดงนะแม่เนาะ
กระปูแดงแสดงใจเนาะ
กระปูแดงแสลงใจ
กระปูแดงแสลงใจเด้อ
หลาย
เอฟ ซี แม่โขงออนทัวร์เด้อ
แต่เก้ามีแต่โบอย่างวะ
มีแต่กุหลาบแดงแม่
แม่น
วันนี้กระปูแดงแสลงใจ
แซ่บของป่า
โอ้เนื้อหลายแซ่บแซ่บ
ครับครับ
แซ่บ ครับ
ข้าวหลาย
เยี่ยม
หนาวสาวเรามากินน้ำด้วย
อืมการอยู่แม่เนาะ
ตาปวด
สาวลามานำติ
เอาสาวเรามากินข้าวนำ
ข้างในพี่น้อง
ได้เนาะ
อืม
อืมมันมัน
เออเออมันเคยขอเขานะ
ใส่บัวครับ
เป็นคือหมดเลยดูกันเลยสุดเลย
อืม
เห็นคนเห็นคนกินแล้ว
สูตรโบราณจากคุณแม่แต่คุณแม่ คุณแม่ก็เอามาอีกต่อหนึ่ง
โอ้
เอามาจากแม่ของคุณแม่แล้วต่อมาหาแม่อีก
ครับ ครับเดี๋ยวอืม หาก็เคยกินอยู่นะ
อาหารเที่ยงมื้อนี้แซ่บหลายแกงหน่อไม้ใส่แมงจิหล่อกับปูแดงยัดอั่วฝีมือยายบัวลพาที่บ้านริมทุ่งนาแม่โขงออนทัวร์อำเภอท่าพนมจังหวัดนครพนมนะครับมื้อนี้มี YouTube ช่องเอกคนเดินทางมาเยี่ยมยามที่บ้านของผมบ่าวภูมิแม่โขงออนทัวร์ที่อำเภอท่าพนมมากับลมหนาวพี่น้องหนาวแรกของปีมาฮอตที่อำเภอท่าพนมแล้วเด้อครับพี่น้องไปที่เดินทางมาเที่ยวจังหวัดนครพนมเตรียมเสื้อแขนยาวหนาๆมานะครับเพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วก็ลมหนาวพัดมาฮอตแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปออนทัวร์เส้นทางบึงกาฬไปแขวงบริคำไซไปแขวงเชียงขวางปลายทางที่แขวงหัวพันหน้านาเลาะเที่ยวลาวเหนือของประเทศลาวแล้วเจอกันนะครับแม่โขงออนทัวร์เลาะเที่ยวสองฝั่งโขงไทยลาวเส้นทางสู่แขวงหัวพันครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ